เอ้าเชี่ย เบน เบน เลยเลยเดินไปแล้ว
เลย พี่รถต้นไม้ต้นไม้
เบรกเบรกไม่ได้เบรกไม่ได้เบรกไม่ได้ ไปไปไป
จอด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 
ไปไป มาแล้วเบรกไม่ได้แม่ง
พี่นี่มันแก๊งเดอะแมทริกซ์มาเนี่ยเสื้อ
โอ้ย ลงไหม เข้าวงเข้าวงอีกวงเลยแล้วกัน
เข้าเข้าวงก่อนไปไกลๆเลย อุ้ยเชี่ย
ปล่อยมันละ ยิงกูไม่โดนหรอกพวกมึงอะ
ว้า
รถนั่นนั่น
ว
เลยพี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ตาย ตาย ตายกู
ตาย
ตายเป็นงู
แม่ง